สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องรัตนาแฟนคลับ รัตนาชาแนลจะพาเพื่อนๆ ไปเที่ยวพักผ่อนไปตะลอนทัวร์ทริปคิดถึงเขาจอดนอนด้วยรถ CampperCar นะคะ คือรถบ้านที่พ่อบ้านประดิษฐ์ขึ้นมา เรามาตั้งแคมป์กันที่ไร่ผาหมอกอำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ตรงนี้เรามาจอดนอนแคมปิ้งอย่างน้อยก็ประมาณ สาม ครั้งค่ะ ด้วยที่เราประทับใจในสถานที่ แล้วก็ถ้ามาหน้าฝนเราก็จะได้พบกับน้ำตกแล้วก็ไอหมอกได้ง่ายๆ ไร่ตรงนี้ก็ให้บริการเกี่ยวกับกางเต็นท์แล้วก็จอดรถนอนได้ การใช้ชีวิตในวันหยุดส่วนมากก็ท่องเที่ยวตามประสาสวค่ะ พ่อบ้านก็เกษียณอายุราชการมาปีนี้เป็นปีที่แปดแล้วค่ะ สุขภาพยังสมบูรณ์แข็งแรง ขับรถไหว วันหยุดเราก็ไปเที่ยวพักผ่อนกัน เอ่อ เราก็จะมีทั้งรถบ้านนะคะ ที่คุณผู้ชายก็ดัดแปลงมาจากรถปิกอัพ แล้วก็ไปต่อเติม เอ่อ ด้านหลังนะคะ ให้เป็นรถที่สามารถนอนแล้วก็ใช้ชีวิตบนรถได้ค่ะเพื่อนๆ เราก็เดินทางมาถึง เอ่อ ที่ไร่แล้ว เราก็ไปติดต่อเข้าพักแล้วก็หาที่จอดนะคะ การท่องเที่ยวของเราก็เปลี่ยนที่นอน แล้วก็เปลี่ยนที่ทานข้าว เปลี่ยนที่ดื่มกาแฟค่ะ มันเป็นการใช้ชีวิตตามสไตล์ของตัวเองเนาะ คนเราจะมีความสุขก็สุขได้สไตล์ของเรา ชอบไม่เหมือนกัน รักไม่เหมือนกัน เราก็เลือกใช้ชีวิตที่เรามีความสุขแล้วก็สบายใจค่ะ สุขแบบนี้ค่ะ ก็คือการได้ท่องเที่ยวไปตามประสาสวของเรา ก็มีจอดนอนตามลานกลางเต็นท์ หรือว่าบางครั้งก็จอดนอนโรงแรม แต่ที่เราทำส่วนมากก็คือเราจะแคมปิ้งค่ะ ด้วยรถบ้านคันนี้นะคะ ก็สะดวกสบายใช้ชีวิตตามสไตล์ค่ะ ตอนนี้ชอบแบบไหนก็ทำแล้วนะคะ ลูกเต้าก็โตกันหมดแล้วนะคะ เรียนหนังสือจบมีงานทำช่วยเหลือตนเองได้ พ่อแม่ก็ใช้ชีวิตตามชอบของตัวเองแหละค่ะ งานนี้เนาะ ก็ดูแลกันไปเป็นเพื่อนกัน ดูแลสุขภาพนะคะ แล้วก็สุขภาพนี่หมายถึงสุขภาพกายและสุขภาพใจด้วยค่ะ ความชอบค่ะ ชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้น คนเราอาจจะชอบไม่เหมือนกันใช่ไหมคะเพื่อนๆ แต่ช่องรัตนาแฟนคลับนี่คือชอบท่องเที่ยวค่ะ เที่ยวเมืองไทย เที่ยวเมืองนอกตามสไตล์ของเรานะคะ นี่ก็คือวิถีชีวิตแคมปิ้งค่ะ ก็ใช่จะสบายนะคะเพื่อนๆ บางคนเวลาเห็นชีวิตของเราเนี่ยท่านก็จะบอกว่า โอ้ย น่าลำบากนะคะ แทนที่จะไปนอนโรงแรมสบายๆ ความสนุกความสุขคนเราไม่เหมือนกันค่ะ ความสุขของพ่อบ้านก็คือเมื่อจอดนอนแล้วก็กำลังกางแคมป์มีคนเดินมาชมรถนะคะ แล้วก็ได้แชร์ประสบการณ์กัน ก็แค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะ ก็เป็นการแชร์ประสบการณ์การใช้ชีวิตนอกบ้านนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า